รยาเนี่ยจะเลิกบอกว่า ถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้ฉันไม่อยู่กับเธอนะเดี๋ยวฉันจะต้องถูกยึดทรัพย์ต้องตัดสินใจไปปล้นอะไรนะร้านทองใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ครับ
เหรอ
ไปปล้นร้านทอง
มีจริงครับ
เพราะครอบครัวมันจะแตกสลายครับ
จริงอะ เหรอ
เกิดขึ้นจริงครับผม
นั่นนะใครพี่
ที่โลตัสจังหวัดเลยโลตัสจังหวัดเลยครับเขาไปปล้นร้านทองครับ
ประมาณปีก่อนๆเนี่ยประมาณ
เมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วครับ
ไม่มีใครไปพูดถึงเขาแต่ว่าเรื่องจริงเขาเกิดจากเรื่องนี้
ที่ว่าตำรวจไปปล้นร้านทองเพราะปัญหาเรื่องนี้เหรอ
ใช่ครับผมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะที่
ใช่
เออ
มีปัญหานะครับ
คือยังไงพี่
ก็คือเขาหาทางออกไม่ได้ครับคือหนี้สินมันรุมเร้าแล้วก็ ครอบครัวมีปัญหาภรรยา จะขอแยกทาง
มีหลายครอบครัวครับที่ครอบครัวแตกแยกไปจาก
คือไม่สามารถที่จะเคลียร์หนี้สินได้ลักษณะนี้ฮะ
โครงการเนี้ยครับ
คือ ความคิดคนเนี่ยคือ แวบเดียวกันนั่นนะฮะตัดสินใจพลาดไปเลยผมก็ยังเสียดายอนาคตของน้องเขา ก็เคยรู้จักกันเคยไปร่วมงานกัน ครับ
นี่ไม่หายแล้วหนักสุดบางคนนะครับพี่บางคนแกใกล้จะเกษียณ
อ่า
นั่งคิดไม่ตกเครียดเรื่องนี้เครียดไปเครียดมาเสียชีวิต